เอาสบายดีพี y, ่น uh ้องเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ป่าเนาะนี่กำลังดังไฟแถวสาวเนาะสาวบันสแลนเนาะมากับทีมงานบ่าวบุญตาเนาะสบายดีสวัสดีบ่าวบุญตาสวัสดีครับนี่สองบ่าวบุญตาเนาะเอฟซีเบาบุญตามาติดตามคอยหมดเด้อฝากกดติดตามไปเด้อไปต่อเอฟซีบ่าบุนตาฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนแน่แมนครับผมนี่อันนี้ก็บ่าวบ่าวบ่าโกยเนาะเอฟซีเบาโกยก็มาติดตามคอยหมดเมื่อนี้ยเขาสิดูดทั้งหมดเลยเนาะเอาดูดเอาความความรอ ทั้งคมรอทั้งคมเฮงเนาะดูดมาสองคอยนะนี่เด็กน้อยกับสนนนะิดินน้ำนี่เนาะดินินำเย็นๆเนาะตอนนี้เขาถ่าผู้สาวเนาะเอากำลังดังไฟถ่าผู้สาวเนาะว่าเขาเป็นคนดังอยู่แล้วเขาต้องดังไฟเอ้เอาเป็นจังได้กับเทาผู้สาวมากกว่าสิเป็นจังได้พุซ่าวนี่สามคนเนาะให้เขาคนละคนเลยเนาะคู่เลยมื้อนี้ให้ให้ผู้สาวแต่งกินเมนูอันเลิศๆเด็ดๆให้กินเนาะกินอยู่ป่าเนาะเอาไปอยากเอาไปมากกินอยู่เฮือนเนาะมากินอยู่ป่าอยู่ไห้เขาเนาะ ทา้าว菩萨มา,ามาป่าอยู่แล้วนะนี่เด็กน้อยก็สิีห้องเพลงคอยเนาะเด็กนี่เห็นบ่เด็กน้อยก็สิีห้องเพลงคอยทุบันทุเมืองเราหน่เนานะกับเบดังนะึกเนาะแต่พอเขาหูจักเนาะไปใส่กับเขาพอเขาบริตีกับนะพอนะ่พอเนาะเอาไปเลี้ยงอย่างไรเนะาะท้าว菩萨มาด้วยกันเนาะว่าผู้สาวสิมาในสูตรแบบใดเนาะรุ่นหนึ่งกันเนาะสวัสดีทุกคนวัวนนี้ห้าสิมาเอ้ยเฮาสิไปใส เาไปบังขาเจ้าเฮ็ดยางเนาะเปิงกันเลยแต่สลิดมากเสียงนะซอยแน่โอ้โหพี่ับมะฮุงโอ้ไดบุรีเียนไงเรื่ังนี้เฮ็ดยางซับมะฮุงคือตุบกะตุบเนาะแล้วบางเราับมะฮุงนะคืออีสังเนี่ยบังมะฮุงคือไม่ซับงามๆนะก็งามคือคนคอยไปเลยซับมะฮุงเคอย ค่อยคน่อยสปเา็เาได้เ้าก็มุ่งบอกไปบังแคือดำใส่อ้าวความสดเนาะอันนี้อ่ะบังอันนี้มันคืองามใช่บังดูมคุอกรอบงงามยเดุ้งจะเป็นตากินมัน่กอไม่ไม่อร่อยเลยเป็นอย่างเนย่างไรมันแบบซีซันบนอยู่นหวเนาะมาคุงตอนบักใหญ่ ยังหัวยังหัวเนาเลยค่อยนะค่อยนะบ่แมนสายสนันี้เนาะแบบสายแาสายแบบมูลซื่อแบบนี้แะบัดนี้เนาะโอ้คู้สาวจัาคือบอ้เจักคอเบอาเป็นแ้เอ้าเขเป็นคนเนาะเป็นคน่เป็นลยเนาะคอเวอาเก่งแท้เฮาคือเอ้าบ่ได้เดยบเิเฮาบอกบอกคนเบิ่งไหฝากไปติดตาม้อมคำายกไปช่วยเด้ ซื้ออะไรซื้อวัคครับคืว่าซื้อลายกีติสกจะทำิวหน่อยลบิวป้าเป็นย่างนี่อวันนี้วันนี้ไม่ย่างเหป้าเขาย่างม่หอดแล้วปาเจ้าวันนี้นะป้าอลเจ้าปลาเ้าออปลาเจ้านะปลาลายนอเปาาลายบุษทองนี่ เดี๋ยวเคอยจะเตะจะลงไปบุ่นแหละเต้ก okay. ็เห็นยังเตะไปหาปานอยู่ like uh> ่เต้ขาไปในใจไฟและไฟน่ะคือโจรเลยดูอลีไอ้เซอแดงน่ะเตะ้ดูแล้วเผ็ดให้เจ้ากินเนาะอันไหนเหมาะตรวนพี่เรียงตรวนไดพี่เรียงม้ยได้หมอ เล่ีย่หายไปเอาจะดบ่แบกนีนวดะดบ่ไปจะชดบ้านดบ่ก็ไปทำเจ้าได้ไปทำปลาได้ปะลายดบ่ลายชดตายแล้วก็เรียนพูดยังไงให้อุ้ยเอ้ยเอาไงไงฮอนเอฮอนผัดกิ้งบ้นน้องชดได้ไปถ่ายไปถ่ายเอ็นไฟชด เขาเรีชดบ้าไปเท่าไรเท่าเจ้าชดเหมือนกันไอเสือแดงนะชดบ่ชดชาวเชีนี้จะบังชาวเชียงดำเน้าคุบ้าคอบเสื้อแดงขอยมาหาเมียอยู่นี่แหละขอยมาหาเมียอยู่นี่แหละขอยมาหาเมียผู้เสื้อขาวอย่นี่แหละยื้อให้กแทนคุณบ้าเคยเป็นแม่ค้าขายของกูงเนาะขายวานเจ้าเฮ้ยขายเจ้ากินนี่ก็ทึ่งใจค่อยเลยเนาะน้ำบ้าต่อบ้ต่อ อันนี้มักมกวนใจตลอดเนาะเฮ้ยอยูยังนี่เจอาบนต่อมาไม่เล่าตมาป่ะอ้าวต่อมาไม่ไเอาไมไม้ไปโอ้สาวนี่ออเาไหอโอเคเรามาเาสลอเราไปย่าาักสาว

เลยบ่ไปหนักเอาไปซาวอยู่ยังนี่ยฟาสมบัติสมบัตายังสมบัติสมจ้าสลิปัวเฮาสลิปผัวเจ้าอันสุดท้ายอันสุดท้ายไม่ยังอันสุดท้ายสลิปสนี้แหละผัวเฮาไปไปกินเหล้าเหล่าผัวผัวเรายู่มใส่เห็นแต่สลิปเนี่ตามหาผัวเนาะเห็นแต่สลิปเน้อเอ้ยหาวเนี่ย เฮ้ยนี่สุข,ข่อยผ่านมูบนมบน่บานมู่บานบานเอาหอมาเจ้าบ้านลังนี่เฮ้ยเขาอยู่เกาอยู่จากคนบูลนะแต่เท่าที่เห็นก็คือประมาณเด็กน้อยประมาณสี่หาคนนี่และเป็นลังนี่สี่หาคน,น,น,นเฮ้ยแล้วพ่อแม่เขาอ,อีกเด้เฮยเฮ้ย ถ้าเขาสกินอยู่อย่าง่ะตอนกลางเวนเนี่ยพ่อว่าพ่อแม่เขาไปไปให้ไปสวนเนาะให้ตีแตงกินให้กินเนี่ยมแต่เด็กน่อยฮะากา็สี่ห้าปีเนาะประมาณนี้แหละเอ้ยเฮ้ยวันี่ฮะอ่า นี่พี okay, ่น so ้องเออเนาะกจะอยู like, はは่แบบนี้เนาะอันเอาฟานมาเห็นก็เลยแจกขนมนาะโบมียังหงเนาะแม่เขาก็บอมียังหให้ซ้ำี่มีแหละแจกคตทีอันี้กับใจเด้อเอาไปสินดีเอาเหมยสะอาเ์เกีเสบียงมันเรียบร้อยเนาะตั้งใจสิมาแจกดีแล้วเนาะ แต่เจอเล็กน้อยนี่ก็เป็นโอกาสดีเนาะเป็นเสบียงเล็กหน่อยแต่อยากกินคือกันกิน้จ้าวใจด้อนี่ว่าตั้งใจว่าสิมถทายวิวเนาะแต่เจอเล็กหน่อยจะนี่ก็ให้ขนมเลยอืนี่เนาะเสียคนอยู่นี่บูว่าเป็นพี่น้องไอ้น้องหรือว่าพี่น้องมายลินนํำกันเนาะหรือว่าเป็นแบบคนพ่อแม่เดียวกันเนาะ เอาไม่ต้องว่าถึงการศึกษาเรามันเขาถึงมาได้แล้วเพราะว่าขจรยังน้อยเนาะเขาว่าต้องตวงขจรใหญ่เนี่ยเขาพอสีสวงขจรไปเฮียนแบบอ่าหาเวียดเห็ดแต่อยู่คอยกับหาให้ได้เนาะถ้าว่าขจรใหญ่เนาะเป็นยังประมาณประมาณห้าปีสี่ปีนะถ้าว่าขจรประมาณสิบสองปีหรือว่าสิบสามปีเอาง่ายๆคืออ่าพูดจักความหนึ่งแบบอยู่ห่างจากพ่อแม่นหนึ่งแล้วคอยกับสีหามบนเฮียนให้เขาได้เนาะ ให้เขาตาเขาเจ้ใหญ่น่ะคอยเขาสมัครหามมันเรียนได้แต่นี่ก็เจ้ายังน้อยอยู่บเวยจริงได้เนาะมือวางหงเรียนได้ครับอับซอนเน็กน้อยอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็เสีมีอยู่เนาะบอลที่ให้เรียนหลักบอลให้เห็ุเบียกเนาะแอมมาจากแอมเดี๋ยวสิมาทางว่าเขาเจ้ายากเรียนมันเรียนแต่ตัวนึงตัวเรียนอยากเรียนบ่ ยกเรียนบ่ะเล่น oh, ่าแต่เล่ยิงแล้วถังโรงเรียนอ๋อทางโอคือค sí ่อยถามเขาว่าอยากเรียนบ่เขาจะว่าแบบมันขั้นอยากเรียนแบบมันใกล้เนาะกระตอบตามความจริงตามภาษาเขาเลยเนาะมันใกล้เนาะถ้ามันใกล้ๆเลยเขาก็สิไปเรียนอยู่เนาะเพราะว่าเจ้ากับยู่เพื่อนลำพังเนาะเพราะว่าแบบพ่อแม่กับ่อยยูเนาะ ลำพังเลยแหละลำพังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละเข้าปลาอาหารกูอย่างไรดีสินี่เข้าปลาอาหารกินไปไม่แล้แต่ว่าเบียกเฮียนเนาะมันใกล้เนาะผมจริงก็จักสิเป็นแบบอะไรกันแทนเนาะอยากเฮียนบางทีแต่แบบมันมันใกล้กันเลยแบบเอาไปอยกเฮียนเนาะอ่าเท่าที่คอยถามเขาก็คือเขานี่มันมี คือพ่อแม่เขานี่ยแม่นแม่นคนที่อยู่นํากันมาก่อนเนาะแต่ผู้เป็นพ่อก็มีลูกอยู่แล้วเป็นพ่อแม่ผู้เป็นแม่ก็มีลูกอยู่แล้วเป็นแม่ไม่เนาะ<ม>แม่นบอกแล้ววันนี้มามาสร้างครอบครัวนากันแบบน,นี้ก็เลยต่างฝ่ายต่างเอาลูกมาอยู่นํากันนะนะมันก็เลยหลายคนนะเออกะที่ประมาณนั้นมา,ามเขาว่าามเขาว่า ยากเฮียนบอกเขาว่าวยาเฮียนมันใกล้เนาะเพราะว่าอย่างไปเล็กน้อยทำนี้คือจะเม็นความนํำไปไว้ใช้บ่ได้แล้วนะเพราะว่าอยู่ลำพังเนาะเออเขาที่ถามก็ประมาณนี้แล้วเนาะ